สวัสดีครับทุกคน ผมเล่นเกมนี้มานานแบบผมเล่นเกมนี้มาเยอะแล้วนะ เพราะผมมาชอบดุผมด่าผม แล้วก็เกลียนผมแล้วก็ด่าผมตลอดให้ผมออกคือวุสวิตเลยนะในเกมนี้ ไอ้ด่าเนี่ย มันก็มีเลิกขึ้นมาไม่รู้ใครสร้าง ผมแต่มันจะตายไหมเนี่ยไม่โอเคไม่ตาย อันนั้นเนี่ยไม่ตายอันนี้ไม่ตายอันดวงอาทิตย์อันนี้ดวงเลยนะ ดวงเลย ต่อไปดวงเล็กๆดวงขี้หมาเหรอเนี่ย
ค่าแรงคนไทยอ่ะน้อย
เขาน่า โอ้ช่วยผมด้วยครับทุกพี่ ต่อไปนี่คือบันไดเขาสร้างเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วเอาออกหน่อย โอเค เราขอลองปีนแบบโอเคใช้ได้ไหมพวกนี้มันเป็นสีอย่างกันหมดเลยวะเนี่ย อันนี้คือโลกมันเหรอเนี่ย
ขนาดแค่ไปสอบแรงงาน
มันให้เอาเราพวกเราอะออกตัวเย่มันนะ คุณ
แค่มีกรมแรงงานพัฒนาคือที่เจ๊ไปเห็นไหมยังได้เลย
ว้าวบัดยาวมากเลยบักซูเราตั้งไว้ตรงนี้เลย แล้วไอ้พวกนี้มันด่าเรา
คุณไม่ได้เป็นคนจนคุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงเราเข้าใจ
ฮะ เขาบอกว่าไม่ให้เล่น เสียใจว่ะ
ชานรงค์พงศธรใจศรีประเทศ
ไม่ให้เล่นนะเพื่อนมึงเกรียนแล้วนั่นคือโลกอะไรวะนั่นน่ะ เขาเรียกผมว่าให้คนช่วยอย่างนั้นเหรอ ผมก็ช่วยบ้างเขาไปนั่นแหละ ผมสร้างไป สร้างมา เป็นไอ้พวกอวกาศเนี่ย มันให้ เขาให้สร้างผมขึ้นมา ผมก็เข้าเกมไปแหละแป๊บเดียว เขาบอกว่าให้สร้างเลยโอ้โห คุณบีกิ เผาทิ้งแม่งเลย เดี๋ยวมาให้ผมเด้งออก แล้วมันก็สร้างทุ่งแม่แล้วก็รู้อ่ะทุย อ๋อ ไม่ใช่ขี้หมามันคือโลก กูดีกว่าขี้หมา ทำไมไม่มีดวงจันทร์นะ แล้วมีใครอยู่ในนั้นด้วยวันนี้ โอ้ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เงินไปอันนี้คือของจ้างของไอ้พวกที่ให้ผมมา นั่นแหละ กูโดนไม่ได้ด้วยนะกูโดนไปแม่ง ลงไปตรงนี้โอเคไม่มีอะไรไม่มีเตเอกเด็กเขาสร้างโลกทำเพื่ออะไรวะเนี่ย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย แล้วนั่นคืออะไรวะนั่น ที่จดเขือดของเราเมื่อกี้เหรอ เขาสร้างไม่เรียโอ้เขาสร้างป้อมปืนด้วย ปืนเดียว สร้างไปก่อนแล้วกัน บักมัวแม่ง นี่ไงว่าแหละ เฮ้ยบักซู อ่ะแค่นี้จบเลยกัน มันฆ่าผมทิ้งมันหยอกผมอ่ะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย